สวัสดีครับอยู่กับลุงนะครับ แล้วตอนนี้ลุงมีหัวไดโนเสาร์ยักษ์มาให้ดูนะครับ ดูแบบนี้น่ากลัวเลยนะฮะถ้าเกิดเอามาหลอกกันก็พอจะได้อยู่นะครับ แต่ก็ เอามาเล่นสนุกๆได้นะฮะสำหรับชิ้นนี้นะครับลุงได้มาจากเซเว่นนะครับ ราคา ไม่ได้บอกไว้แล้วลุงก็จำไม่ได้แล้วประมาณ199มั้งชิ้นนี้หรือ299จำไม่ได้นะฮะ วิธีการเขาบอกว่าวิธีใช้เล่นนะครับ ถ้าเกิดไม่บอกก็อาจจะไม่รู้เนาะเขาก็บอกว่าใช้เล่นนั่นเองนะฮะ ดูดวงตาเขานะครับ เป็นดวงตาที่เสมือนจริงเหมือนกันนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆลูกแก้วนะครับแต่เป็นพลาสติกนะครับ อาจจะดูเหมือนมังกรมากกว่านะครับบางทีนะครับจมูกเขาก็เป็นแบบนี้นะ มีรูจมูกแล้วก็ด้านนี้ก็ แต่ที่น่าสนใจก็คือวิธีเล่นน่าจะเอามือใส่แล้วก็เข้าไปบีบปากให้พูดนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็จะอยู่ในนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเวลาเล่นเสร็จนะฮะยกแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เรามาดูข้างในดีกว่าว่าข้างในมีอะไรนะครับ ลุงว่าน่าจะมีอะไรน่าสนใจในนี้ละเพราะว่ามีรูเล็กๆนะครับลุงส่องดูแล้วก็จะเห็นสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือ เรามาดูกันหมุนออกนะครับ นั่นก็คือ บรรดา ไดโนเสาร์ทั้งหลายนะครับอยู่ข้างในนี้นะฮะ ก็จะเป็นแบบที่มีซ้ำกันด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็เราจะเอามือใส่ได้ไหมแต่มือลุงจะใหญ่เกินไป ที่จะใส่แล้วก็ใส่แล้วก็บีบอย่างนี้ได้นะฮะ นี่คือข้างในนะครับ ก็ไม่มีอะไรใส่บรรดาไดโนเสาร์เหล่านี้มานะครับ เรามาบีบอีกทีนึงเพราะว่าตัวก็จะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เขาอาจจะทำมาแบบ ใส่เข้ามาก่อน นี่คือไดโนเสาร์ที่มีข้างใน นี่ต้องมาบีบให้ติดกันนิดนึงชิดกันนิดนึง ขนาดจะแตกต่างกันเอ๊ะไม่ซ้ำนะฮะตอนแรกคิดว่าซ้ำ ตอนแรกคิดว่าตัวนี้เหมือนกันนะฮะแต่ไม่ใช่นะครับ ความสูงไม่เท่ากันนะครับ ก็ ตัวพวกนี้ทำมาไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะฮะ งานแบบเป็นพลาสติกธรรมดาที่แบบกรอบๆนิดนึง โอเคแต่ก็ดูพอสนุกสนานเนาะเด็กๆคงจะชอบกันนะครับ แล้วเราก็จะกลับมาพบกันใหม่กับช่องลุงนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องลุงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย